บให้ย่า
มอบมอบ
จริงๆอ่ะอายุเท่ายายเบสแต่เบสไม่ยอมอ่ะเรียกป้าอยู่นั่นน่ะบอกให้เรียกยายแม่น่ะเรียกอาขอบคุณมากเลยนี่ค่ะของขวัญจากหลานสาว
หนักนะคะ ใช่ค่ะ
นี่ปีนึงมันผ่านไปไวมากอ่ะ
โอ้ใช่
เพิ่งมาหยกหยกอ่ะเนี่ยปีหนึ่งแล้วอ่ะ
ปีที่แล้วยังเต้นอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ใช่ดูดิ
ใช่ค่ะ
มันทำไมเร็วอย่างนี้หนึ่งปีขอบใจมากๆขอให้หนูเจริญเจริญ
หนึ่งปีก็ยังยังอยู่อย่างนี้เลยนะคะป้าดาว
หนูเป็นเด็กดีอ่ะหนูเป็นเด็กดีอ่ะเนาะขอให้หนูเจริญเจริญ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พบเจอแต่สิ่งดีๆพบเจอแต่คนดีๆให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูกนะ
สาธุค่ะ โอ้สาธุค่ะ
จริงๆสาธุ
ขอให้ป้าดาวแข็งแรงแข็งแรงป้าดาวต้องเลิกขับรถเองได้แล้วนะ
ไม่ได้ป้าชอบขับรถเองมันคือเอาว่าผู้หญิงคนนี้วิ่งมาผ่านเราไป
เนี่ยเห็นไหมดื้อ แล้วเราก็ขับผ่านเขาเลย
ขับผ่านไปอ่ะเอาเปิดไฟเลยพี่ตะวัน
ฝั่ง หนักนะคะนี่เอ้ย
เปิดเปิดเปิดไฟตรงนั้นค่ะ
ป้าดาวต้องเลิกขับรถเองก่อนนะ
ดวงดวงซ้ายค่ะดวงซ้ายนั่นค่ะขอบคุณค่ะ
ป้าดาวต้องต้องไม่ขับรถเองก่อนนะ
โอเคเปิดไฟไม่ไม่เปิดแล้วค่ะท่านเปิดแล้วโอเค
ป้าดาวชอบขับรถเองทุกคน
จ้ะชอบขับรถเองมันมีชีวิตชีวาการขับรถเองมันมีความสุข
มันอันตรายป้าดาวนี้หนูเอามาฝาก
อะไรอีกอะลูก
วิตามินซีหนู
อาฮ่าหลานเอามาให้
ไหนป้าดาวถือของเราเราก็ถือของป้าดาวด้วย
อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี
อ๋อหมดไปแล้ว
อันนี้ไม่มี เราก็ไปเอากูต้ามาให้ให้น้องเบสถืออยู่พี่พี่ตะวันไปให้เอากูต้ามาให้น้องเบสถือ
กำลัง หนูระวังล้มนะมียาหนูมานั่งไหมมันไลฟ์ด้วยกันไหม
เราซื้อของของน้องเบสน้องเบสถือของเรานี่เราช่วยช่วยกันเกื้อกูลกันนั่น
ไหนคะกูต้าเหรอ
ได้ แม่กูต้าค่ะแค่ถือแค่นี้แหละ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
แค่หลานมาถือให้ก็โอเคแล้วอ่ะ
โอเค เราก็แลกกัน
ทำเป็นแรกนะแต่จริงๆไม่ให้
ทำมอบทำมอบ
เดี๋ยวมีนี่มีสบู่ขายขายทุกอย่าง
อุ้ยหนูให้ของหนูให้พี่หมดเลยเหรอมิยา
แต่ไม่ได้ญาติ
ขอบอกคุณพ่อยังเอาให้อ่ะคุณพ่อโอเคเปล่า
อันนี้อันนี้อันนี้ดวงดาวขาย
มีสบู่เหรอคะสบู่กับกูต้าก็คือ
ใช่มีสบู่สบู่กูต้า
เราใช้สบู่แล้วก็ทากูต้าไปด้วยคือผิวกระจ่างใสขาวเลย
ถูกนี่อันนี้ย่าย่ากินแล้วนะ
ค่ะ
เริ่มกินแล้วเพราะว่ามีแต่ก่อนนะเคยกินเอ้ยแต่เราเขาไม่ให้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอไม่ได้ถ้าเวลาอะไรไม่ได้ถ้าเราไม่ปักตะกร้าพูดไม่ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนช่องเขาจัดการ
อุ้ยเขารู้กฎก่อนหนูอีกอ่ะป้าดาวรู้กฎก่อนหนูอีกอ่ะ
ใช่ ขอบคุณหลานมากที่เอาของมาฝากรักลูก
ไฮเทคอ่ะ ค่ะมาฝากค่ะ
โอเคเอาออกไปเดี๋ยวโดน
ป้าดาวก็ ถ้าเท่าถ้าอายุเท่ายายหนูก็
เดี๋ยว ดูเท่ายายเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามน่ารักไหมหลานน่ารักไหม
อุ้ยแป๊บเดียวเองอ่ะถ่ายถ่ายละครผ่านไปสามปีแล้ว
หลานหลานน่ารักไหมคะมาแล้วก็เอาของที่เขานะอันนี้เราจริงๆแต่วันนี้เราไม่ได้ปักตะกร้าถ้าเราเอาอะไรมาโชว์อ่ะมันจะผิดกฎเขาเพราะว่าย่าโดนมาแล้วย่าเลย
เอาเหรอคะ
ไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ปักตะกร้าเรามาเอาของเขิงนู่นไม่ได้
มานั่งกับพี่เร็ว นี่มานั่งเออ
เออโอ้โหโอ้โหหลานสองคนน่ะหลานสองคนน่ะเอ้ยโอ้โห
นั่นล่ะ เจ็ดสิบสามใช่ค่ะ
หลานสองคนพี่ปาล์มถ่ายไว้หน่อยเนี่ยดูซิมีหลานสองคนน่ะ
นี่ไงถ่ายไว้เดี๋ยวหนูส่งให้นี่ไง
เออหนูถ่ายหนูหนูส่งไงหนูถ่ายไงอ๋อนี่เหรอโอเคเอ้ยถอดแว่นตาก่อนเดี๋ยวไม่สวย
นี่ไงอีกกล้องหนึ่ง ทุกคนแคปเร็วถ้าป้าดาวบอกว่าไม่มีใครถ่ายให้ทุกคนก็ต้องช่วยกัน
เร็ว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  เร็วเร็วเร็วช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยกันแคปละ
ถ่ายรูปนะครับ โอเคครับหนึ่งสองสามอุ้ยน่ารักครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
อุ้ยสองล้าน
หนูง่วงนอนไหมนี่
สองล้านพี่ปามถ่ายไหมพี่ปามถ่ายไหมอ่ะพี่ปามถ่ายมาพี่ปามทางนี้นี่พี่ปามมาอย่างนี้เออ
หนูง่วงนอนไหม ง่วงนอนไหมง่วงนอนไหมยังไม่ง่วงนอน
เอามองมอง เดี๋ยวนอนได้แล้วคุณอ่ะไม่สบายไอตลอดส่งไปให้พ่อกับแม่ดูนะเอาหนึ่งสองสามยิ้มสวยสองล้าน
ไปไหน วันนี้เรายังไม่ได้เต้นเลยนะ
จะเต้นไหมจะเต้นกับพี่เบนไหมเต้นไหมคะหรือไม่ไหวแล้ว
ไหวหรือเปล่า
ไม่ไหวค่ะ
ว้ายระวังล้มนะเห็นไหมบอกแล้วนะเดี๋ยวล้ม
ระวังระวังระวัง คนไม่สบายไอตลอดไม่ได้ไปโรงเรียนตกคืนไข้ขึ้นค่ะจริงๆวันนี้